เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ หนู40แม่80หนูว่าถึง40แม่ถึงไหม ไปไหนแม่จะไปไหน ตอนนี้นะ ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เย็น พี่รอคนก็ไม่พอสักทีหรือว่าคนดีของพี่ไม่มา กินน้ำแบบสี่คอยที่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่เช้าจนเย็นแล้วยังไม่เห็นหน้า นี่ไปหลายดุนจนอุ่นอุราแล้วยายควันตาไม่มาสักที อนุ่มสาวเซเว่นคอมเมนต์แล้วน้องทั้งร้านเขามองจ้องจะกินพี่ คอยแล้วคอยเล่าคอยเหงาทุกทีจะมัวรอรีกันอยู่ทำไม ความรักของพี่จบที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยร้อนหาเย็นซะจนเป็นไข้ ไม่รักไม่ว่าหลอกมาทำไมผู้หญิงอะไรหัวใจโลเล ยังโซโล่นานหน่อย หนุ่มสาวเซเว่นคอมเมนต์แล้วน้องทั้งร้านเขามองจ้องจะกินพี่ คอยแล้วคอยเล่าคอยเหงาทั้งปีจะมัวรอรีกันอยู่ทำไม ความรักของพี่จบที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยร้อนหาเย็นซะจนเป็นไข้ ไม่ รักไม่ว่าหลอกมาทำไมผู้หญิงอะไรหัวใจโลเล ขอบคุณครับ เสียงดีเหลือเกินนะเธอเนี่ย จ๋า คนไหนฝากมาแม่เจี๊ยบฝากมาขอบคุณครับ ก็นั่งข้างหน้าไม่มาให้เองแหละอ๋อไม่เอานะโอเคขอบคุณครับ แต่เป็นเรื่องเยอะเขาไม่ได้แล้วเขาให้ตังค์เรานะ เขาจะเดินไม่เดินก็เรื่องเขา
ใครก็จะเดินเก่งเหมือนแม่ตุ๊กอ่ะ
ขอบคุณครับใช่ไหมเดินจนเข่าพังเลยแม่ วันนั้นเจอกันตรงหน้าน้ำบอกแม่มาเดินเซ มันพันเข่ามาเป็นมัมมี่เลยขอบคุณครับ ของเยายพรขอบคุณครับแม่จ้ะขอบคุณครับครับ มายังไงอะสาวสุพรรณนะคนเนี้ย ไปไหนก็ไปที่นั่นแล้วไม่กลับมากลับช่องมั้งนะ เอาไล่ออกจากบ้านแล้วดีงามเลย เป็นเรื่องที่ดี เราจะได้ไม่ต้องไปจ่ายค่าบ้านค่าอะไรให้เขาจ่ายไปไง ย้ายอยู่กรุงเทพแล้วอยู่แถวไหน ดอนเมืองโอเคนอนในเครื่องบินเนาะ นอนในเครื่องบิน ขอบคุณครับ ได้เลยแม่ แม่มีวินเทจเยอะเลยใช่ไหมได้เลย วินเทจนี่คือของแบบของเท่ๆของเก่าๆนะทุกอย่างเลยนะได้ รวมถึงตัวแม่ด้วยใช่ไหมวินเทจ เอาเป็นแม่เป็นอะไร แม่ไม่ใช่วินเทจแม่เป็นอะไรวินมอเตอร์ไซค์ ขอบคุณครับ อะไรนะ แม่สร้อยฝากมาเขาอยู่ที่นี่แหละอะไรเอาอะไรมาให้เนี่ย เขาอะไรมาให้ ปลาทู อุ้ยมีกองโต๊ะให้ด้วย ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ